สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องหาตัวตนที่แท้จริงของฉันให้เจอ ถึงแม้ว่าฉันจะลืมชื่อของตัวเองไป แต่ฉันก็ยังจำรอยยิ้มของเธอได้เป็นอย่างดี เฮ้มองมาข้างบนนี่ทีสิ ใช่ ชีวิตของฉันเกิดมาเพื่อการต่อสู้ ดาบของฉันน่ะมันกำลังสั่นไปด้วยความตื่นเต้นเลยล่ะ จริงจังหน่อยสิฉันยังไม่รีบกลับหรอกนะ ทิ้งความรู้สึก เดจาวูนี่ไม่ได้เลย อดีตมันก็เป็นแค่ความฝัน ส่วนวันพรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่ยังไงล่ะแกไม่ควรประหลาดใจนะ ลุยกันเลย ความรู้สึกนี้มัน ช่างคุ้นเคยจริงๆ เพราะว่าฉันรู้จักกับความตาย ถึงได้รู้ยังไงล่ะ ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน แกทิ้งชีวิตของแกไว้เพื่ออะไรกัน แกน่ะติดกับแล้ว รออีกหน่อยนะพวกเขาต้องการดาบ แต่ฉันก็แค่คนธรรมดาเสร็จฉันละ แทง มือของฉัน ทำไมมันกำลังสั่นล่ะ ผู้หญิงคนนั้นฉันเคยเจอที่ไหนมาก่อนไหมนะดาบในมือของฉันมันกำลังคลั่งล่ะลองนี่หน่อยฮะ เหมาะมือเลยใช่ไหมล่ะดาบพวกนี้นะ ก็เหมือนกับการปั่นจักรยานนั่นแหละดาบของฉันไม่ได้มีไว้ทำร้ายใครหรอกนะแต่มีไว้ปกป้องต่างหากล่ะ